สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะสิบเหรียญนะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีนะคะ จะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของรายได้ที่ดีเกิดขึ้นเงินปันผลนะคะ หรือสิบเหรียญนะคะ มีดวงของการได้รับมรดกนะคะ การประกอบธุรกิจนะคะ ภายในครอบครัวนะคะ ร่วมหุ้นร่วมลงทุนนั่นเองนะคะ สิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเอ่อเรียกว่าค้าขายนะคะนะ เป็นนายหน้านะคะ ในเรื่องของบ้านนะคะนะ บางคนก็เรียกว่าอาจจะติดต่อกับแบงก์ธนาคารนะคะนะ ในเรื่องของการซื้อบ้านนั่นเองนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์กินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของความรักนะคะนะ การใส่ใจดูแลคนรอบข้างนั่นเองนะคะ เป็นไพ่ของเอ่อเรียกว่าทำงานเกี่ยวข้องกับงานบริการได้ งานโรงแรมได้นะคะ งานค้าขายอาหารน้ำขนมนมเนยได้นะคะ หนึ่งถ้วยจะได้รับข่าวดีมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะ หรือบางคนค้าขายในโลกออนไลน์นะคะนะ ทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นเอ่อเรียกว่าเอ่อไลฟ์สดนะคะนะ ขายของในโลกออนไลน์ก็ได้นะ หรือว่าทำเกี่ยวกับ YouTube นะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงสองไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าบางคนทำงานสองอย่างนะคะนะ บางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างก็ได้ด้วยนะคะ การงานเรียกว่าดีนะคะนะ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานต่างประเทศ ไปศึกษาต่อต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าชาววันอาทิตย์นะ เรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งแต่ก็หาเก่งนะคะ การเงินเอาตัวรอดได้นะคะ จะมีความโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ลองดูนะตัวเลขในโลกออนไลน์เขาให้เลขอะไรกันนะคะ หรือตัวเลขจากบ้านเลขที่จากคนรักนั่นเองค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะนะ เอ่อ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากคู่ครองจากคนรักด้วยนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักค่ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนนะคะ น้ำหนักตัวขึ้นกันนิดนึงนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ หนึ่งเด็กถือไม้เท้านะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดี บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ เรียกว่าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานนะคะ ไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่ เดินทางไปในกลุ่มฝูงชนนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานบุญ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานแต่งงานก็ได้ด้วยนะคะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่ เลขศูนย์ เลขศูนย์ เลขสอง และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง วันจันทร์ Devil เลยนะ Devil เนี่ยเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับพวกกิเลสตัณหาราคะนะคะ ความอยากมีความอยากได้นะคะ อยากทำไปหมดทุกอย่างนะคะ รวมถึงพวกไพ่ Devil นะ บางคนเป็นเป็นเท้าแชร์ เป็นเจ้ามือแชร์นะคะนะ เออเป็นเจ้ามือหวยก็ได้ด้วยนะ รวมถึง Devil เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆ งานเทาๆ คนเทาๆนะคะ ถ้าทางด้านไม่ดีนี่จะเกี่ยวข้องกับพวกอบายมุขนะคะนะ สิ่งเสพติดสิ่งไม่ดีนั่นเองนะคะ ใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็เรียกว่าให้ถอยห่างออกมาจะดีกว่านะคะนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงพวกไพ่เก้าดาบเนี่ยนะคะ เครียดนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะ นอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ วันนี้นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของคดีความนะคะ การถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถูกกดดันนะคะนะกับสถานการณ์สิ่งรอบข้างนั่นเองนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เรียกว่าใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่บางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือนอกระบบนะคะ Devil เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกนอกระบบนะคะนะกู้รายวันนะคะนะเรียกว่าดอกค่อนข้างจะงดงามเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ แต่ก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ส่วนการงานเนี่ยให้มีความรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ รวมถึงนะคะ เรียกว่าการทำงานอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบรู้สึกว่าตัวเองถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกดดันจากคนรอบข้างหรือว่าจากหัวหน้างานนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะนะ เรียกว่าใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ หรือใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ยังคาราคาซังยังยืดเยื้อนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สามไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่สามไม้เท้าเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะ จะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางไกลนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปเอ่อเรียกว่าไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่ไปตั้งบูธนะคะนะ งานเซลล์งานค้าขายก็ได้นะคะ แต่อาจจะเจอลูกค้าเคสยากๆนะคะ หรืออาจจะไปในสถานที่ที่เรียกว่ามันค่อนข้างจะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองค่ะ เอามาดูกันนะคะ ใครที่ชอบตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขห้า มีเลขเก้า มีเลขหก และเลขสามนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ว่าจะได้ไพ่อะไร ชาววันอังคารนะคะแปดเหรียญแปดเหรียญนี่ต้องขยันต้องอดทนนะ เรียกว่าการการเงินนี่รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถนะคะแปดเหรียญเป็นไพ่ที่เรียกว่าต้องต้องขยันต้องรู้จักที่จะพัฒนานะคะ ฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เรียกว่าอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะไพ่เดทนะคะ วันนี้เรียกว่าจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ รวมถึงไพ่เดทนะคะ วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของงานอวมงคลเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะไพ่เดอะซันนะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะนะจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะนะรวมถึงนะคะการงานเรียกว่าประสบผลสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะเพราะชาววันอังคารนะคะไพ่เดทบางครั้งดูเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากนะแต่เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสัมผัสไวนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะการงานวันนี้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะยังไม่ต้องกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดค่ะส่วนการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าการเงินจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะมีความดวงดีมีความโชคดีนะคะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากเด็กนะคะนะหรือตัวเลขจากกุมารนั่นเองนะคะจะให้โชคค่ะเรียกว่าการเงินในวันนี้เอาตัวรอดได้ไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเริ่มต้นใหม่กันนะคะแต่ก็ต้องหันมาดูแลเอาใจใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของซึ่งกันและกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นความรักที่ดีต่อไปนั่นเองนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเอ่อหรือคนที่เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันอังคารมักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังด้วยนะบางคนนั่งนานเดินนานยืนนานมากจนเกินไปนั่นเองนะคะหรือทำอะไรที่มันอยู่ในท่าท่าเดิมๆนานๆนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อยเนาะหรือว่าเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะชาววันอังคารใครที่มีในเรื่องของโรคประจำตัวอยู่นะคะโรคประจำตัวในที่นี้หมายถึงต้องทานยาอยู่เป็นประจำพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆนะคะก็เรียกว่าต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะ The Star The Star เป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงนะคะบางคนทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานสื่อสารมวลชนก็ได้นะ The Star เนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบต้องพบปะกับผู้คนนะคะ แต่ชาววันอังคารบางครั้งโลกส่วนตัวสูงนะคะ บางคนก็ชอบเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวไม่ชอบความวุ่นวายนะคะนะ เรียกว่าเวลาไปทำงานก็คือทำงาน แต่เวลากลับมาอยู่บ้านนี่แบบ ฉันอยากจะอยู่ในห้องเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะคะ ในช่วงนี้หรือบางคนอาจจะมีแผนมีแผนนะคะ เรียกว่าอยากจะเดินทางไปพักผ่อนนะคะนะ ไปในสถานที่ไกลน้ำไกลทะเลนะคะ ไปพักผ่อนไปตากอากาศนั่นเองค่ะ มาดูนะคะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ มาดูตัวเลขมงคลกันบ้างนะคะ มีเลขแปด มีเลขสาม มีเลขเก้า และเลขเจ็ดนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธนะคะ Magician นะคะนะ Magician เนี่ยเรียกว่าชาววันพุธเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะนะเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ Magician นะคะเรียกว่าวันนี้จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะในสิ่งที่ตัวเราอาจจะไม่เคยได้แบบได้ทำเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการทดลองการเรียนรู้นะคะแต่เรียกว่าถ้าใครที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยเรียกว่าเรียนรู้ได้ไวปรับเปลี่ยนได้ไวนะคะนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเด็กถือถ้วยนะคะนะเรียกว่าบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะเรียกว่าสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ เอ่อก็เรียกว่าการงานวันนี้นะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนักวิชาการนักพูดนักบรรยายนะคะหรือถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะเรียกว่าการงานนะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะแต่ราชินีเหรียญเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะมาก้อนใหญ่ก็หมดก้อนใหญ่นะคะรวมถึงนะคะการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะแต่คนแต่บางคู่บางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบพูดคุยกันนะคะสถานะมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะเด็กถือถ้วยเนี่ยเรียกว่ากินเก่งทานเก่งยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะนะเพราะฉะนั้นหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะอัศวินเหรียญนี่เรียกว่ารับทรัพย์รับโชคนะอัศวินเหรียญจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะตัวเลขจากเด็กนะคะนะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคค่ะรวมถึงอัศวินเหรียญอาจจะมีในเรื่องของรายได้เงินปันผลนะคะเงินจากการเล่นหุ้นนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนเนี่ยต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งนะคะมีเลขศูนย์และเลขหกนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะวันพฤหัสนะคะ Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune นี้เรียกว่ามีความดวงดีมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อสมบัตินะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รวมถึงไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยนะ จะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัย การซื้อขายการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการซื้อที่ดินเปล่านะคะ เพื่อที่จะนำมาปลูกสร้างคอนโดนะคะ ห้องพักหอพักนะคะ ราชินีเหรียญก็มานะไพ่เก้าเหรียญนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นนะคะนะไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ทำสวนนะคะนะก็เรียกว่าการงานนะคะนะมีความมั่นคงดีนะคะ บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับฐานเงินเดือนมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ บางคนมีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้านะคะ ต่างชาติต่างประเทศนะคะ จะเกี่ยวข้องกับภาษาการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ มีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่นะคะทำให้อาจจะมีในเรื่องของการได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญให้ต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ เรียกว่าการงานค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยเรียกว่าจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดี หรือบางคนอาจจะกำลังเรียกว่ายื่นกู้ในเรื่องของบ้านทรัพย์สินนะคะนะบ้านที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเรียกว่าเหงาเหงาหงอยหงอยนะคะ บางคู่บางคนไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ ด้วยการงานนั่นเองนะคะทำให้ความรักอาจจะห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ หมอฟ้ามองว่าช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงาน การเรียนเป็นหลักค่ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสนะมักจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อเข่าข้อกระดูกนะคะนะความดันไมเกรนนั่นเองนะคะ บางคนเครียดกับงานนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะคะ คนวันพฤหัสเดินทางอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ขับเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนที่อยู่ตลอดนะคะ หรือบางคนนะคะ เรียกว่าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เลยนะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ อาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะนะ การไปศึกษาต่อนะคะนะ หรือว่าเดินทางไปทำงานก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ตัวเลขจากอายุคุณพ่อค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขเก้า มีเลขสี่ และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ว่าจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะชาววันศุกร์นะคะ Judgment Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ทำดีมีดวงของการหลุดพ้นรอดพ้นนะคะนะ แต่ Judgment นี่เรียกว่าวางแผนอะไรไม่ค่อยจะได้นะคะ วันนี้มันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่มั่นคงไม่คงที่นะคะ แต่ไพ่ Judgment ก็ยังเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ หรือว่ามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ใครที่กำลังมองในเรื่องของการเงิน หรือกังวลในเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้น แต่บางคนอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะ หรือใครบางคนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคค่ะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะ อยากจะลงทุน อยากจะเรียกว่าอยากจะหารายได้เสริมนะคะนะ ทำยังไงถึงจะให้มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ Temperance นะคะ มีดวงของการเดินทาง การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนะคะนะ การโยกย้ายเกิดขึ้น แต่เปลี่ยนแปลงในที่นี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่าบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนนะคะ ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ รวมถึง Temperance เนี่ย ถ้าในเรื่องของการค้าขายนี่เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะ ในวันนี้การค้าการขายจะไม่เงียบเหงานะคะ จะค้าขายดีนะคะ ใครที่ทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง ออเดอร์จะเยอะ ออเดอร์จะปังนะคะ Temperance เกี่ยวข้องในเรื่องของงานติดต่องานพูดคุยงานเจรจางานสื่อสารนะคะนะ เรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็อ่านให้ดีดูให้รอบคอบด้วยค่ะ การเงินนะคะ เหมือนที่บอกนะ จะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้น แต่ก็ยังเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่ มีเงินเข้ามาให้หมุนเวียนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย เรียกว่ารักๆเลิกๆนะคะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะคะ หรือมีดวงของการเดินทางนะคะนะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ สุขภาพของคนวันศุกร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะ การเดิน การทรงตัว การเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานะคะ บางคนมักจะมีปัญหาในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ บทสรุปของไพ่นะ เก้าไม้เท้าเห็นไหมคะ การงานวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนังกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดเรียงลำดับขั้นตอนความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหานะคะนะ เรียกว่าจะได้ไม่ยุ่งวุ่นวายมากจนเกินไปนะ หรือบางคนอาจจะต้องนำงานเก่าขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางขึ้นมาแก้ไขใหม่นะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ถ้ามีตัวเลขอยู่แล้วสลับไปสลับมาให้ดีนะคะ เรียกว่าโชคลาภวันนี้ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะมากหรือว่าจะน้อยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขเจ็ด มีเลขสี่ และเลขเก้านะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง วันเสาร์สามไม้เท้า สามไม้เท้านี่เรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ อาจจะมีในเรื่องของงานติดต่องานสื่อสารนะคะ งานตั้งบูธ งานอีเวนต์ งานเซลล์นะคะนะ ก็เรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ หนึ่งไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดี มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ จะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะ บางคนอาจจะกำลังมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดริเริ่มความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือใครบางคนนะคะที่ตกงานว่างงานนะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างวันนี้ปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะนะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ กันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ รวมถึงไพ่เด็กถือดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น บริวารนะคะ ลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาจุกจิกหัวใจมาให้นะคะการเงินเรียกว่าชาววันเสาร์เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะนะจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีรายได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ แต่การเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับลูกหลานนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยชาววันเสาร์ไม่โดดเด่นนะ ความรักนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานกันมากกว่านะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรืออาจจะมีปัญหาจุกจิกหัวใจกันเท่านั้นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนค่ะ สุขภาพของคนวันเสาร์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่เจ็ดดาบนะคะ คนวันเสาร์ดูเหมือนวันนี้จะมีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่ด้วยนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยดูเหมือนลุกลี้ลุกลนนะคะ ทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของความลับความความลับนะคะ หรือเก็บความลับของคนอื่นเขานะคะ ไม่สามารถที่จะพูดได้นะคะ แต่ถ้าในด้านที่ดีนะ เจ็ดดาบกับหนึ่งไม้เท้าสามไม้เท้าเนี่ยอ่านได้ถึงงานรับจ็อบนะคะ งานหารายได้เสริมนะคะนะ หรืออาจจะเป็นงานที่แบบต้องทำแข่งขันกับเวลานั่นเองนะคะ เจ็ดดาบเด็กถือดาบนี่ระมัดระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของการถูกลักถูกขโมยการฉกชิงวิ่งราวด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ชาววันเสาร์มีโชคจากงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง และเลขเจ็ดนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ